เราก็จะคอยดูความสำเร็จในอนาคตข้างหน้าครับ ขอบคุณครับ
เปิดคลิปเบิร์ธเดย์กำนันนกไม่ธรรมดา ขนาดบิ๊กตำรวจร่วมอวยพร ร้องเพลงฉลอง จากกรณีการเสียชีวิตของพันตำรวจตรีศิวกร หลังจากที่ไปร่วมในงานเลี้ยงที่บ้านของกำนันนก และถูกหน่องท่าผา ยิงรัวหมดแม็ก เนื่องจากวิ่งเต้นไม่สำเร็จนั้น โดยล่าสุดมีการแห่แชร์คลิป ย้อนคลิปวันเกิดกำนันนก เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บรรยากาศขณะกำลังเป่าเค้กมีการร้องเพลงอวยพรวันเกิด พบว่ามีกลุ่มเหมือนตำรวจมาร่วมร้องเพลงด้วยขณะที่คลิปวันเกิดของกำนันนกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อปีที่แล้ว บรรยากาศคนดังข้าราชการตำรวจ ข้าราชการการเมือง ฝ่ายปกครอง มาร่วมในงานวันเกิด โดยสังเกตเห็นว่ามีบุคคลหน้าคล้าย ผู้บังคับการตำรวจภูธรนครปฐม ยืนอยู่หน้าเวทีร่วมอวยพรวันเกิดด้วยว่า ขอให้ท่านกำนันมีความสุข สุขภาพแข็งแรง พวกเราจะคอยดูความสำเร็จโดยล่าสุดค่ะ พลตำรวจตรีจักรกิจ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐม ได้ชี้แจงผ่านไลฟ์กรรมกรข่าวคุยนอกจอทางช่องของสรยุทธ์ ตอนหนึ่งความว่าที่กำลังตกเป็นข่าวคดีดัง ใช่ตนไหมในคลิปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยได้บอกว่าตนได้รับการแต่งตั้งมาดำรงตำแหน่งผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐม แล้วมีงานวันเกิดกำนันในพื้นที่ และมีนายกอบจนครปฐมไปร่วมงาน ท่านก็เชิญตนไปด้วย ตนก็เห็นว่าเป็นกำนันคนในพื้นที่แต่ตอนนั้นที่ไปเพราะผมไปหลังเลิกงานแล้วไปกับครอบครัว ไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวกับทางกำนัน หลังจากเสร็จงานวันนั้นก็ไม่เคยคุย หรือรู้จักกันเลย ฝากไปยังสื่อว่าตนไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับกำนันนก เกิดคดีก็ตรงไปตรงมา ในส่วนที่อวยพรวันเกิดนั้น นายกอบจท่านเชิญ ก็เลยอวยพรไปตามหน้าที่ไม่ได้มีอะไร
ท่านนายกพูดไปหมดแล้วฮะก็ผมสรุปแล้วกันขอให้ท่านกำนันมีความสุขสุขภาพแข็งแรง พวกเราก็จะคอยดูความสำเร็จในอนาคตข้างหน้าครับ ขอบคุณครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ